สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ พี่น้องขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นจีนนะคะ เช้าบ่ายวันที่ 11 เมษายน 2565 นะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ 8 เมษายนก่อนนะคะ วันศุกร์ที่ 8 ก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันศุกร์ที่ 8 นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า 6 และ 5 นะคะ บนมา 5 9 7 นะคะ พี่น้องล่าง 05 นะคะ เข้าคู่ 5005 นะคะ พี่น้อง ใจลืมปิดเน็ตอีกแล้วค่ะมือนี้เนาะค่ะ ดังแต่งขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง ล่าง 05 นะคะ รอบบ่ายนะคะ จะให้ 0 และ 9 บนมา 9 2 7 ล่าง 75 นะคะ พี่น้องคะ 7557 ของรอบเช้ามาเข้ารอบบ่ายนะคะ พี่น้องแต่ว่าเด่นเข้า 9 นะคะ วันนี้ 0 0 ของรอบบ่ายมาเข้ารอบเช้าแล้วนะคะ 0550 นะคะ ค่ะมาต่อวันที่ 11 เมษายนค่ะ 11 เมษายนนะคะ ใจก็จะผลการออกรางวัลวันที่ 8 เมษามาคำนวณนะคะคำนวณรอบเช้าก่อนนะคะ 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่างนะคะ 3 ตัวบน 5 9 7 2 ตัวล่าง 05 นะคะ5บวก9บวก7บวก5ได้ 26ลบ1เหลือ 25ลบ1เหลือ 24 นะคะ จับตัวเด่นค่ะ เด่นรอบเช้าของหวยหุ้นจีนนะคะ อยู่ที่ 5 และ 4 ค่ะพี่น้องคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ 5 นะคะ ใจมาหาเก้าค่ะพี่น้อง 58 57 50 54 52 ค่ะ 4 นะคะ 49 ค่ะ 4554 อยู่ข้างบนแล้วนะคะ 49 48 47 43 42ค่ะ ต่อรอบบ่ายค่ะ รอบบ่ายเจ๊ก็จะผลการออกรางวัล8เมษายนรอบบ่ายมาคำนวณนะคะ3ตัวบนและ2ตัวล่างนะคะ3ตัวบน9 2 7 2ตัวล่าง7 5นะคะ9บวก2บวก7บวก7บวก5ได้30นะคะลบ1เหลือ29ลบ1เหลือ28ค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะอยู่ที่9และ8ค่ะพี่น้อง จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ9นะคะพี่น้องคะจะมา98ค่ะ98 95 94 92 97 91ค่ะ8นะคะ82 87 85 86 84 83นะคะ89อยู่ด้านบนแล้วนะคะไปกับทุกรอบนะคะพี่น้อง ชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะหรือไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ก็จับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้องสำหรับวันนี้นะคะเด่นรอบเช้าใจให้5และ4เด่นรอบบ่ายให้9และ8นะคะพี่น้อง ค่ะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ